สุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแด่สาธุชนพุทธมามกะทุกท่านทุกท่าน วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในสมบูรณ์ชะแนลสมบูรณ์บรรยายธรรมเช่นเคย วันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายที่เข้ามาในช่องสมบูรณ์บรรยายธรรมนี้ ขอให้สาธุชนทั้งหลายจงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเตือนให้ สมบูรณ์บรรยายธรรมจะได้นำคลิปหรือนำเรื่องที่ดีๆมาบรรยายแก่สาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังต่อไป วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในเรื่องของเปรต ท่านพุทธมามกะทั้งหลาย การที่กระทำเป็นเปรตนี่ บุญกุศลอย่างไรจึงจะได้มาเป็นเปรต สาธุชนทั้งหลายในพุทธมามกะ ในพุทธศาสนานี้ ท่านทั้งหลาย เปรตที่เกิดมาจากอะไร อยู่เฉยๆจะเกิดมาเป็นเปรตโดยไม่มีความผิด มันต้องมีเหตุและมีปัจจัย มีปัจจัยก็ต้องมีเหตุ มีเหตุก็ต้องมีปัจจัย มีเหตุก็ต้องมีผล ผลลัพธ์ก็ต้องคือ มีเหตุก็คือการที่กระทำ ผลลัพธ์ก็คือการที่เราทำไม่ดี ได้เกิดเป็นสิ่งที่เราทำไม่ดีนั่น มาสนองแก่ท่านทั้งหลาย ดังเรื่องที่ฉันจะอาตมาภาพจะได้กล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟังนี่เป็นเปรตหนอน เปรตหนอนนี่ มีครอบครัวหนึ่ง สมัยพุทธกาล ไม่ใช่สมัยพุทธกาลสมัยแต่อดีตก่อนนั้นขึ้นมาสมัยพระพุทธ วิปัสสี วิปัสสีเจ้าพระพุทธเจ้า วิปัสสีองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคราวครั้งนั้น มีทายกทายิกา ประกาศ ให้ไปตักบาตรถวายทานแก่พระวิปัสสีพุทธเจ้า มีครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนั้น เลยตั้งโรงทานขึ้นมา จะ ถวายแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าวิปัสสีพุทธเจ้า ตั้งโรงครัวโรงทานขึ้นมา เพราะว่า จะทำการให้ทานแต่เขาไม่มีใจเคารพนอบน้อมแต่ ต่อพระวิปัสสีพุทธเจ้าหรอก เขาทำโรงครัวโรงทานขึ้นมา เขามีกั้นห้องห้องหนึ่ง สำหรับผู้คนเข้าไปอยู่ในที่นั่น หวังว่าจะเอาให้ทาน แล้วก็ทำเป็นร่อง ร่องน้ำเหมือนกับเป็นรางน้ำ รางน้ำที่ไหลออกรางไหลนั่นนะ และจะให้พระนั่นไปคอยรับเอาเหมือนกับน้ำไหลออกจากรางน้ำที่รางน้ำที่มันไหลลินลงไปเราไปคอยรับ คอยเอาอยู่ตรงที่มันไหลลงไปนั่น <coughs> ขออภัย วันนั้นครอบครัวนั้นก็ทำการจะให้ทานหรือประชดต่อพระวิปัสสีพุทธเจ้า สามีภรรยาของเขานั่น ตั้งกองขึ้นมาจะเพื่อจะให้ทาน แต่ไม่เอาสิ่งของเป็นเครื่องฉันแต่อย่างไร เขาไปเอา เป็นครูดเป็นครุฑ เป็นอุจจาระเป็นนั่นนะ มาใส่คุใส่กระถาง ผสมน้ำแล้วจะเอาปล่อยลงไปในรางนั่น จะให้พระวิปัสสีพุทธเจ้านั่นไปรอรับเอาที่มันจะตกไหลลงไปเหมือนกับเราลองน้ำฝนที่มันไหลตกลงมานั่น เมื่อถึงเวลาแล้ว พระองค์เจ้าวิปัสสีพุทธเจ้ากับคณะภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ก็เลยมาในคณะ บ้านของ บุรุษสองผัวเมียนั่น เขาก็บอกว่าให้ไปรอเอาตรงนั้น อาหารทั้งหลายต้องจะไปลงตรงนั้นให้ท่านทั้งหลายจงเอาบาตรไปรองรับเอาตรงนั้น พวกพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายพระวิปัสสีพุทธเจ้าก็พาลูกน้องเข้าไป ฝ่ายสามีภรรยานี่อยู่ในซุ้ม อยู่ในอุโมงค์ในซุ้มนั่น ทำอาหาร พอพระภิกษุสงฆ์ไปรอจะรับบิณฑบาตที่ตรงนั้น เขาเอาอูฐ คูดอุจจาระนั่นล่ะ ปล่อยลงไปตามรางน้ำไหลนั้น ไหลลงไป พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายก็เอาบาตรไปรองรับเอาตรงที่มันจะไหลตกลงไปนั้น ไปรองรับเอาแล้วมันไม่ใช่อาหารไม่ใช่ข้าวปลาอาหารอย่างดี มันเป็นครูด เป็นอุจจาระเป็นครูดเป็นอุจจาระ พระวิปัสสี ได้รับเหตุการณ์ดังนั้นก็ ไม่ว่าอะไรเพราะว่าพระองค์ท่านเป็นพระพุทธเจ้า แต่กรรมของเขาผู้ที่เขากระทำนั่น มันต้องได้รับ แต่พระผู้เป็นเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหลายไม่ได้กล่าวว่าอะไร รับแล้วก็เดินหนีไปตามธรรมดาไปเลยไปเลย ผลกรรมของที่พวกที่ให้ทานนั้น ทายกผู้ที่ให้ทานนั้นสองผัวเมียนั้น ตายจากชาตินั้นมา เพราะผลกรรมของเขาที่เคยได้ทำเอาคูด เอาอุจจาระ ไปใส่บาตรให้พระผู้มีพระภาคเจ้าวิปัสสีพุทธเจ้านั้น เขาตายไปเป็นเปรต เป็นเปรตหนอน ไปเป็นเปรตหนอนอยู่ใน ห้องส้วม อยู่ในโถส้วมของเขาอยู่ในส้วมถังส้วมของเขานั้น ลอยกินอยู่นั่นหนอนตัวบักใหญ่เมื่อเริ่ม ลอยอยู่ในถังนั่น เปรตตัวนี้ เป็น เปรตหนอนโตขนาดใหญ่ ลอยอยู่นั่น ลอยกินปูดอยู่ในนั่นนะลอยกินน้ำอยู่ใน ถังคูด คือถัง อุจจาระที่เขาถ่ายเขาล่าลงไปแล้วมันไหลลงไป หนอนสองตัวเมียหนอนยักษ์หนอนเปรตสองผัวเมียนั่นไปลอยกินอยู่นั่น ถึงเวลาเขาเอาไปส่งเขา ก็ได้กินอยู่นั่น วันนั้นได้ยินเสียงของบทสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า สมัยพระพุทธองค์ของเรา ทุกวันนี้ <coughs> พระโมคคัลลานะ รู้ ในเรื่องการเหตุการณ์นั้นได้ยินเสียง พูดกันคุยกันอยู่ใน ถังส้วม พระโมคคัลลานะก็เดินไปดู เห็นเปรตหนอนสองผัวเมียนั่น ลอยกินอยู่ใน ลอยกินอาหารอยู่ตรงนั้น <coughs> พอมันรู้สึกว่า พระ โมคคัลลานะไปตรงนั้นมันก็โผล่หัวขึ้นมา โผล่หัวขึ้นมาแล้วก็ขอ ถวายพระ ขอสมัตการพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อพระ โมคคัลลานะ โมคคัลลานะก็รู้ว่าทำไมจึงถามเขาว่าทำไมเธอจึงมาเป็น เปรตหนอนอยู่อย่างนี้เธอได้สร้างกรรมอะไรมาแต่ปางก่อนจึงได้มารับบุตรเป็นเปรตหนอนตัวใหญ่ขนาดนี้อยู่ที่นี่ เขาเลยเล่าเรื่องให้ฟังว่าสมัยแต่พระวิปัสสีพุทธเจ้า เขาเลย เอา คูดเอาอุจจาระนี่ไปทาน ให้แก่พระวิปัสสีพุทธเจ้า บาปกรรมอันนั้นก็เลยติดเขามาเขาตายจากแค่นั้นมาเขาก็เลยมาเป็นเปรต หนอนอยู่อย่างนี้ได้มากินคูดกินขี้อยู่อย่างนี้ เพราะบาปกรรมของเขาที่เคยได้ทำ เขาได้ทานเอาขี้ไปทานเอาอุจจาระไปทานให้แก่พระพุทธเจ้าวิปัสสีพุทธเจ้าในคราวครั้งก่อนนั้น บาปกรรมของเขาจึงได้มาตก ถึงเขาเขาได้มารับกรรมอันนี้ เขาได้มากินคูดกินอุจจาระอยู่ในถังนี้ ก็เพราะว่าเขาสร้างกรรมอันไม่ดีขึ้นมาในพุทธศาสนาของผู้มีพระภาคเจ้าวิปัสสีพุทธเจ้านั่น ในครั้งนั้น นี่ละท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่กระทำนี้คิดว่าจะเป็นมันเล่นคิดจะว่าเป็นเล่น ไปไม่ได้ จะไปเล่นกับ พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ได้ บาปกรรมที่กระทำมาแม้เพียงนิดน้อยมันก็ได้เป็นบาปเป็นกรรม ติดตัวของเราไปตลอด ไม่มากก็น้อยถ้าทำกับพระสงฆ์องค์เจ้าแล้ว ผลกรรมที่ได้กระทำกับพระสงฆ์องค์เจ้านั้น แม้แต่เพียงพูด นิดเดียวให้ตะกิดตะขวงใจ นิดเดียวแต่พระองค์ท่านเขา ไม่ถือสาไม่โกรธโทษโกรธเคืองอะไรแต่ผลกรรมอันนั้นมันก็มาสนองให้เราได้รับทุกขเวทนาเป็นเปรต เป็นอสุรกายสัตว์ดิรัจฉานหรือเป็นสัตว์นรก ก็เพราะว่าเราทำกรรมไม่ดีเหมือนกับผัวเมียคู่นี้ เขาทำกรรมไม่ดีคิดว่าเขาจะหยอกเล่นหรืออย่างไร เอาคูถ เอาอุจจาระ มาถวายให้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้า บาปกรรมอันนั้นของเขาก็ได้ไปตายไปเป็นเปรตตกอยู่ในถัง ตกลงไปอยู่ในถัง คูถ ถังอุจจาระที่เขาถ่ายเขาหนังลงไปเขาถ่ายเขาขี้ลงไปนั่นล่ะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอย่าประมาทในการบุญการกุศลอย่าไปคิดว่าทำแบบนี้มันจะเป็นการดีทำแบบนี้มันจะเป็นการไม่ดี ถ้าไปทำกับพระสงฆ์องค์เจ้าแล้ว หรือทำกับใครก็ช่าง มันต้องเป็นกรรมอันที่ไม่ดีท่านผู้ทำไปแล้วต้องได้รับความ ไม่ดีแน่นอน ถ้า เป็นการที่ไม่ดีแล้ว ใครเล่าเขาจะสรรเสริญตัวท่าน ท่านทำลงไปว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น มีคนรู้คนเห็นอยู่ ก็ใครเล่า ก็ตัวของท่านเองนั่นแหละเห็นรู้เห็นเป็นใจเห็นอยู่ว่าตัวท่านทำอะไรทำสิ่งไม่ดีลงไป ทำความชั่วลงไป รู้อยู่แก่ใจของท่านเอง ถึงว่าตัวคนอื่นบุคคลอื่นไม่เห็นไม่รู้ ตัวเองได้รู้ได้เห็น ว่าตัวได้ทำความผิด ถ้าตัวไม่คิดไม่เห็นแล้ว มันก็ อยู่ในใจของเราค้างคาอยู่ในใจของเราตะกิดตะขวงอยู่ในนั่นล่ะ ในใจของเรานั่นล่ะ สาธุชนทั้งหลาย ตัวเองไม่รู้ก็มีเทวดาได้รู้ได้เห็น อย่ามัวเมาประมาท สร้างในสิ่งที่ไม่ดีสร้างในสิ่งที่ไม่เป็นมงคล จงทำเอาแต่ความดีกรรมดีเอาไว้เถิดจะได้ติดตัวไป ถึงภายภาคหน้า จะได้ถึงเข้า สู่สวรรค์นิพพาน เพราะการที่ทำดีการบุญการกุศลที่เราให้ทาน เราทานสิ่งของที่มันเป็น ของดีเราก็ได้บุญได้กุศลอันเป็นของดี เราทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นความชั่วเราก็ได้รับผลชั่วนั่นติดตัวของเราไปตลอดชั่วกาลนานวันนี้สาธุชนทั้งหลาย ที่อาตมาบรรยายมานี่ก็ คงจะเข้าใจในเรื่องของเปรต เปรตหนอนที่ไปกินคูถกินขี้อุจจาระ ก็เพราะว่าท่านทำไม่ดี เอาขี้เอาคูถมาถวายให้แก่พระสงฆ์ ตัวเองก็ได้รับผลกรรมอันนั้น ได้ไปกินคูถกินขี้อยู่ในถังขยะถังอุจจาระนั่น วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ขอให้สาธุชนทั้งหลาย จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิด ให้อยู่ดีมีสุขตลอดกันทุกคนทุกคน สวัสดีเจริญพร